ไปบริการชาวบ้านพานายทะเบียน ใครอยากถ่ายบัตรประชาชน อยากจะถามเรื่องที่ดิน เรื่องการเพาะปลูก เรื่องป่าไม้อะไรต่างๆ บริการถึงบ้าน เรียกว่าอำเภอเคลื่อนที่ ส่วนวัดเคลื่อนที่ยังไม่มี วันนี้มีแล้ว เคลื่อนที่มาที่นี่ 5 วัน หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนไปที่ใหม่ เดี๋ยวนี้มีคนมาจองเยอะ ไม่มีแรงพอ ประชาชนเรียกร้องต้องการ แย่งกัน ขอกัน อยากจะให้ยกขบวนไปอย่างนี้ ได้ประโยชน์ ไม่ได้มาเบียดเบียน ไม่ได้มาหวังเอาเงินเอาทอง มาเพื่อพระศาสนา เพื่อคุณธรรม ก็พอดีมาที่นี่ก็บริการพี่น้อง เมื่อคืนพี่น้องชาวบ้านกุดแห่ อำเภอเลิงนกกระทา ความจริงก็มีแต่นกกระทาเขาให้ เพราะมันถนัดปากถนัดคำดี เขาเรียกว่านกกระทา อาตมาก็เลยขออนุญาตพูดเอาเองว่าเลิงนกกระทาก็แล้วกัน พี่น้องเลิงนกกระทาก็มากันเยอะ เมื่อคืนเฝ้ากันจน 5 ทุ่ม เหนื่อยไม่มีแรง มีเรี่ยวมีแรงจะพูด เช้ามาได้น้ำค้าง ได้ไอหมอก เย็นหน่อยก็มีกำลังต่อ วันนี้ท่านทั้งหลายมากันเป็นจำนวนมาก อาตมาก็เลยมานึกพูดไว้แต่เมื่อวานว่า วันนี้จะพูดเรื่องผ่าโลกพระศรีอารย์ <laughs> ขออภัยเรื่องมันใหญ่พิลึกกึกกือ ท่านทั้งหลายอย่าตกใจว่าบ้า เฮ็ดจั่งใดจั่งสิผ่าโลกพระศรีอารย์ได้ว่าซั่น ช่วยฟังให้ดี ตั้งอกตั้งใจฟัง ฟังแล้วยังไม่ต้องเชื่อก็ได้ ไม่บาป นั่งทางนี้ก็ได้ มีความจริง อย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆ เดี๋ยวนี้เราเชื่อกันง่าย จึงเป็นศาสนิกที่ใจเบา ไผว่าเชื่อเบิด เอาเข้าคักๆ เนี่ยคู่ว่า